สวัสดีค่ะ หนูชื่อมีนานะคะ หรือว่าอุ้มนะคะ ที่เคยให้ทางรายการติดตามแม่ให้นะคะ ก็จะมาอวยพรในปีใหม่นี้ในปี 66 นะคะ ขอให้ทีมงานแล้วก็ ลูกเพจอีเต้ยอีจันทุกๆคนแล้วก็ ทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ มีอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอ่ะ ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในปีใหม่ นี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากที่ ช่วยติดตามแม่ให้ ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ